หลายนะคะน้ำซี่ความหลายฝนตกแห้งเนาะ ฝนตกแรงนะคะอันนี้คือฟังน้ำซี่ อันกระตื่นเต้นเห็นน้ำซี่โอ้โห นะคะ เอาบรรยากาศแม่น้ำซี่ ฝากพี่น้องตามน้ำมานะคะน้ำขึ้นค่ะนะคะเบื้องเดียวน้ำขึ้น ฟังซี่นี่ก็มีผักกุมเนาะพี่น้องค่ะนี่คือผักกุมเด้นี่ ผักกุมอยู่ข้างฟังซี่ไว้ คันฝนตกก็สิมี อิหยังไหลตัน เอื้อมพรนาสิงคานนะคะมาเอาบรรยากาศกลุ่มที่มีตามฟังซี่ ฟังเปล่าฟังซี่เยี่ยมก็เป็นลูกฟังเปล่าเนาะนะคะ คนฟังเปล่าคนน้ำเปล่านะคะก็เลย แม่น้ำซี่เนาะนะคะฝากพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งค่ะนะคะ แต่น้ำสักเกินให้น้ำหึ่นออกเนาะนะคะแล้วก็จังมา เอา เก็บเอา ไปแช่นะคะได้2-3 คืนแช่น้ำหึ่นฟังยายเยี่ยมอยู่นี่ฟังวัดอันนั้นฝากฟังฝุ่นเนาะนะคะ มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องชมอัปเดตแม่น้ำชีจ้านะคะ แม่น้ำชีอันกระตื่นเต้นเห็นน้ำชีโอ้โห นะคะ เอาบรรยากาศแม่น้ำชี ฝากพี่น้อง น้ำชีครับนะคะ ไปเบิ่งพี่น้องค่ะน้ำชีก็หลาย แต่ว่าบ่ท่านฝุ่นฟังฝุ่นค่ะไปเบิ่งพี่น้องค่ะ บรรยากาศฝั่งชี เอาลูกเดิน เอาหลานมานำครับพ่อใหญ่ หูจักวิธีเฮ็ดเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะเอื้อมพรนาสิงคานกะ เอาตามน้ำมานะคะน้ำขึ้นค่ะนะคะเบิ่งเดี๋ยวน้ำขึ้น ฟังซี่นี่ก็มีผักกุมเนาะพี่น้องค่ะนี่คือผักกุมเด้นี่ ผักกุมอยู่ข้างฟังซี่ไว้ไป ยายเอื้อม มาสะออดน้ำซี่ค่ะอันนี้น้ำซี่ ฝั่งน้ำชีนะคะอยู่วัดท่าสะแบง กลุ่มที่มีตามฟังซี่ ฟังเปล่าฟังซี่เยี่ยมก็เป็นลูกฟังเปล่าเนาะนะคะ คนฟังเปล่าคนน้ำเปล่านะคะก็เลย หลายนะคะน้ำซี่ความหลายฝนตกแห้งเนาะ ฝนตกแรงนะคะอันนี้คือฟังน้ำชี กลุ่มที่มีตามฟังซี่ ฟังเปล่าฟังซี่เยี่ยมก็เป็นลูกฟังเปล่าเนาะนะคะ คนฟังเปล่าคนน้ำเปล่านะคะก็เลย ฟังคนละฟังนะคะอันนี้ฟังแม่น้ำซี่เนาะนะคะฝากพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งค่ะ นะคะ น้ำชีครับนะคะ ไปเบิ่งพี่น้องค่ะ น้ำชีก็หลาย แต่ว่าบ่ทันขึ้น ฝั่งพุ้นก็ตามน้ำมานะคะ น้ำขึ้นค่ะนะคะ เบิ่งแล้วน้ำขึ้น ฝั่งซีนี่ก็มีผักกุ่มเนาะพี่น้องค่ะ นี่คือผักกุ่มเด้นี่ ผักกุ่มอยู่ข้างฝั่งซีไว้ อันฝั่งคนละฝั่งนะคะ อันนี้ฝั่งตามน้ำมานะคะ น้ำขึ้นค่ะนะคะ เบิ่งแล้วน้ำขึ้น ฝั่งซีนี่ก็มีผักกุ่มเนาะพี่น้องค่ะ นี่คือผักกุ่มเด้นี่ ผักกุ่มอยู่ข้างฝั่งซีไว้ เอื้อมพรนาสิงคานนะคะ มาเอาบรรยากาศหลายนะคะ น้ำชีความหลาย ฝนตกแฮงเนาะ ฝนตกแรงนะคะ อันนี้คือฝั่งน้ำชี ทางเสลภูมิเนาะนะคะ เสลภูมินะคะ พี่น้องคะนะคะ ตรงนี้ก็คั้นส้ม แต่กี้บ้านนี้เยี่ยมคั้นส้มเนาะ ผักกุ่ม ผักกุ่ม ผักกาม เพิ่นว่าผักกุ่ม เด็ดเอาแต่ยอด ไปแช่น้ำซะเกินให้น้ำหื้นออกเนาะนะคะ แล้วก็จั่งมาเอา เก็บเอา เอาไปแช่นะคะ ได้ 2-3 คืน แช่น้ำหื้น เบิ่งพี่น้องค่ะ บรรยากาศฝั่งชี เอาลูกเดิน เอาหลานมานำครับพ่อใหญ่ เอื้อมพรนาสิงคานนะคะ มาเอาบรรยากาศ ไป ยายเอื้อม มาสะออนน้ำชีค่ะ อันนี้น้ำชี ฝั่งน้ำชีนะคะ อยู่วัดท่าสะแบง ฮู้จักวิธีเฮ็ดเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะ เอื้อมพรนาสิงคานก็เอาคั้นส้ม แต่กี้บ้านนี้เยี่ยมคั้นส้มเนาะ ผักกุ่ม ผักกุ่ม ผักกาม เพิ่นว่าผักกุ่ม เด็ดเอาแต่ยอด ไปแช่น้ำซะเกินให้น้ำหื้นออกเนาะนะคะ แล้วก็จั่งมาเอา เก็บเอา เอาไปแช่นะคะ ได้ 2-3 คืน แช่น้ำหื้น อันฝั่งคนละฝั่งนะคะ อันนี้ฝั่งอันก็ตื่นเต้น เห็นน้ำชี โอ้โห นะคะ เอาบรรยากาศแม่น้ำชี ฝากพี่น้อง แม่น้ำชีเนาะนะคะ ฝากพี่น้อง มาเบิ่งค่ะนะคะ ทางเสลภูมิเนาะนะคะ เสลภูมินะคะ พี่น้องค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ธรรมชาติเนาะ รถจอดอยู่ข้าง กลุ่มที่มีตามฟังซี่ ฟังเปล่าฟังซี่เยี่ยมก็เป็นลูกฟังเปล่าเนาะนะคะ คนฟังเปล่าคนน้ำเปล่านะคะก็เลย บรรยากาศเนาะนะคะบรรยากาศแม่น้ำชีมาฝากค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ คันฝนตกก็สิมี อิหยังไหลตามน้ำมานะคะน้ำขึ้นค่ะนะคะเบิ่งแล้วน้ำขึ้น ฟังซี่นี่ก็มีผักกุมเนาะพี่น้องค่ะนี่คือผักกุมเด้นี่ ผักกุมอยู่ข้างฟังซี่ไว้ ยายเอี่ยมพรนาสิงคานนะคะ มาอัปเดตบรรยากาศฝั่งชีให้พี่น้องนะคะ รับชมนำกัน เอื้อมพรนาสิงคานนะคะมาเอาบรรยากาศแต่น้ำสักเกินให้น้ำหึ่นออกเนาะนะคะเราก็จังมา เอา เก็บเอา ไปแช่นะคะได้2-3 คืนแช่น้ำหึ่น ยายเอี่ยมพรนาสิงคานนะคะ มาอัปเดตบรรยากาศฝั่งชีให้พี่น้องนะคะ รับชมนำกันธรรมชาติเนาะรถจอดอยู่ข้าง ฟังยายเยี่ยมอยู่นี่ฟังวัดอันนั้นฝากฟังฝุ่นเนาะนะคะ มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องชมอัปเดตแม่น้ำชีจ้านะคะ แม่น้ำชี คันฝนตกก็สิมี อิหยังไหลออกคนว่านะคะแล้วก็จ้างขันสมเนาะอันนี้ก็คือ เว้าเรื่องผักกุ้มนะคะผักอันก็ตื่นเต้นเห็นน้ำซีโอ้โห นะคะ เอาบรรยากาศแม่น้ำซี ฝากพี่น้องเบิ่งพี่น้องค่ะ บรรยากาศฝั่งชี เอาลูกเดิน เอาหลานมานำกับพ่อใหญ่ ธรรมชาติเนาะรถจอดอยู่ข้าง แม่น้ำซีเนาะนะคะฝากพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งค่ะ นะคะ ธรรมชาติเนาะรถจอดอยู่ข้าง แม่น้ำซีเนาะนะคะฝากพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งค่ะนะคะ คันฝนตกก็สิมี อิหยังไหลปุ่มที่มีตามฟังซี่ ฟังเปล่าฟังซี่เยี่ยมก็เป็นลูกฟังเปล่าเนาะนะคะ คนฟังเปล่าคนน้ำเปล่านะคะก็เลย ออกคนว่านะคะแล้วก็จ้างขันสมเนาะอันนี้ก็คือ เว้าเรื่องผักกุ้มนะคะผักตามน้ำมานะคะน้ำขึ้นค่ะนะคะเบิ่งแล้วน้ำขึ้น ฟังซี่นี่ก็มีผักกุ้มเนาะพี่น้องค่ะนี่คือผักกุ้มเด้นี่ ผักกุ้มอยู่ข้างฟังซี่ไว้กัน เอื้อมพรนาสิงคานนะคะ มาเอาบรรยากาศ กุ่มที่มีตามฝั่งซี ฝั่งปาว ฝั่งซี ยายเอี่ยมก็เป็นลูกฝั่งปาวเนาะนะคะ คนฝั่งปาว คนน้ำปาวนะคะ ก็เลยแม่น้ำซีเนาะนะคะ ฝากพี่น้อง มาเบิ่งค่ะนะคะ กุ่มที่มีตามฝั่งซี ฝั่งปาว ฝั่งซี ยายเอี่ยมก็เป็นลูกฝั่งปาวเนาะนะคะ คนฝั่งปาว คนน้ำปาวนะคะ ก็เลยออกเพิ่นว่านะคะ แล้วก็จั่งคั้นส้มเนาะ อันนี้ก็คือเว้าเรื่องผักกุ่มนะคะ ผักกุ่ม เบิ่งพี่น้องค่ะ บรรยากาศฝั่งชี เอาลูกเดิน เอาหลานมานำกับพ่อใหญ่ ออกเพิ่นว่านะคะ แล้วก็จั่งคั้นส้มเนาะ อันนี้ก็คือเว้าเรื่องผักกุ่มนะคะ ผักกุ่ม ฮู้จักวิธีเฮ็ดเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้